รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
พี่ทำเสื้อเสร็จแล้วพี่ก็มาดูโทรทัศน์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ถ้าเราจะน้อมนำของท่านไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปทำไร่ทำนา ก็เห็นพระราชินีท่านเสด็จไปดูตามศูนย์ทุกอย่างทุกอย่างเกี่ยวกับผ้าไหมเรามาทำทางด้านเสื้อก็ได้ มันก็เหมือนเราเดินตามรอยท่านเราก็มาพัฒนาทำผ้ามัดย้อมทำมาพี่ก็เลยขยายทำไปเรื่อยแล้วมาต่อยอดการได้ออกไปสอนนักเรียนให้เขาได้ความรู้จากเราไปแล้วก็ไปทำไปขายได้อะไรได้ถึงเขาไม่ได้ขายแต่ก็ย้อมผ้าให้เสื้อผ้าเก่าๆของสามีของลูกเขาได้กลับมาใส่ดังเดิมตอนเนี้ยดีใจตรงที่ว่าทุกอย่างที่ทำมามันก็ดีในชุมชนและตัวเราเองของ My House ด้วยมีคนสั่ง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 มาตลอด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Triple M Magazine Onair ค่ะ รายการดีๆที่นำเสนอเรื่องราวของ Mega Trend เทรนด์ของโลกที่มุ่งเน้นไปสู่ความยั่งยืนนะคะนำเสนอต่อเนื่องเป็นประจำค่ะ ทางททบ 5 ทุกๆวันอาทิตย์เวลาดีๆ 13:35 น.ถึง 14 น.กับดิฉันกิติภาไลลาอินทรผลดำเนินรายการนะคะ คุณผู้ชมคะ
เริ่มต้นเปิดรายการนะคะ เราจะพาทุกท่านไปติดตามบรรยากาศการเดินทางไปเป็นประธานเปิดงานของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ดร.ธีรรัตน์ สำเร็จวานิชในการเปิดงานมหกรรม OTOP City ที่เมืองทองธานี บรรยากาศเป็นอย่างไร
ไปติดตามชมกันค่ะ
นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิดงาน OTOP City 2024 มอบความสุขด้วยของขวัญล้ำค่าจากภูมิปัญญาไทย โดยนายสยามสิริมงคล อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน กล่าวรายงานการจัดงาน และได้รับเกียรติจากคณะทูตานุทูต คณะรัฐมนตรี คณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย คณะผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชน หน่วยงานภาคีผู้ประกอบการโอท็อปและประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมในพิธีเปิดงาน ภายในงานมีสุดยอดผลิตภัณฑ์ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ส่งผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาไทยสู่สากล มาร่วมช็อปของขวัญสุดล้ำค่า เป็นของฝากที่ดีที่สุดจากภูมิปัญญาไทย ได้จัดงานขึ้นตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 22 ธันวาคม ปี 2567 ณ อาคาร Challenger Hall 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่งาน OTOP City ปี 2024 นะคะ Happy Market ค่ะ ที่เราอยู่กันที่เมืองทองธานีนะคะ อาคาร Challenger Hall 1-3 ค่ะ ที่เราจะจัดกันขึ้นตั้งแต่วันที่ 14 แล้วถึงวันที่ 22 ธันวาคมนี้นะคะ ภายในงานท่านเองก็จะได้พบกับสินค้านะคะ ทั่วประเทศเลย 77 จังหวัดค่ะ รวมมาอยู่ที่นี่แล้ว แล้วก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพผ่านการคัดสรรแล้วนะคะ เรียกว่าเป็นของดีแต่ละจังหวัดเลยค่ะ ในช่วงปลายปีนี้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากฝีมือคนไทยนะคะ ผ่านการพัฒนาด้วยภูมิปัญญาของคนไทย ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาสนับสนุนสินค้าคนไทย เพื่อที่จะให้เศรษฐกิจฐานรากนั้นเป็นไปได้อย่างมั่นคงนะคะ เติบโตได้อย่างเข้มแข็งด้วย แล้วก็ในการจัดงานครั้งนี้นะคะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถสร้างรายได้นะคะ ให้มากกว่า 2,000 กว่าร้านค้านะคะ ที่รวมอยู่ในนี้ แล้วก็มีเป้าในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้ดียิ่งขึ้น เราคาดว่าหลังจากจบภารกิจนี้แล้วนะคะ รวมกับทางหลาย ๆ บูธด้วยกันเนี่ย น่าที่จะมีการหมุนเวียนของเงินมากกว่า 700 ล้านบาทนะคะ 700 ล้านบาท ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันสนับสนุน แล้วก็จับจ่ายซื้อสินค้าของขวัญให้กับคนที่คุณรักในช่วงของเทศกาลแห่งความสุขปีใหม่นี้ด้วยค่ะ
การจัดงาน OTOP City 2024 ในครั้งนี้ ได้มุ่งหวังให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ พร้อมส่งเสริม และยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ให้มั่นคง สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชน และส่งเสริมช่องทางการตลาด เข้าถึงชุมชนทั่วประเทศ และจะสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP อีกด้วย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จัดการแข่งขันเดินวิ่ง PEA มินิมาราธอน 2024 สนามที่ 4 ประจำปี 2567 ภาคใต้ โดยมีนายพีรพล ปุรณโชติรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธี มีคณะผู้บริหารและพนักงาน PEA ร่วมกิจกรรม ณ บริเวณเลียบชายทะเลปากน้ำปาน อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์สำหรับการแข่งขัน PEA มินิมาราธอนประจำปี 2567 Run for Better Life and Sustainability ในครั้งนี้เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบสถาปนาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปีที่ 64 และเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพและเสริมสร้างความสามัคคีให้แก่พนักงาน โดยกิจกรรมครั้งนี้ประกอบด้วย การแข่งขันเดินวิ่งมินิมาราธอนระยะทาง 10 กิโลเมตร และ fun run ระยะทาง 5 กิโลเมตร มีผู้เข้าร่วมแข่งขันกว่า 1,000 คน รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย จะมอบเพื่อการกุศลแก่วิทยาลัยการอาชีพปรานบุรี แล้วพบกันสนามสุดท้าย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ 22 ธันวาคม 2567 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
ถ้าเรายังไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเราจึงเริ่มแล้วตอนนี้ โดยการมีส่วนร่วมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อโลกที่น่าอยู่ของทุกคน พลังงานอัจฉริยะเพื่อสังคมไร้คาร์บอน PEA
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine Onair ค่ะคุณผู้ชมคะผลจากการที่รัฐบาลได้วางแผนดึงดูดเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวคุณภาพ เช่น ประเทศอินเดียได้เข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทย และในวันนี้ก็ได้เดินทางมาครบตามเป้าหมาย 2 ล้านคน รายการของเราได้รับเกียรติสัมภาษณ์นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในประเด็น ผลการที่รัฐบาลได้วางแผนดึงดูดเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวคุณภาพ เข้ามาท่องเที่ยวเมืองไทย มีรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยหลายครั้งเราก็จะมีตัวเลขนักท่องเที่ยวจากประเทศเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดในส่วนของจีนนะฮะที่เขามีจำนวนประชากรที่จะมากและเวลาเข้ามาท่องเที่ยวในบ้านเราก็จะสะท้อนผ่านตัวเลขนักท่องเที่ยวที่มากคำถามคือตัวเลขประชากรมากๆอย่างอินเดียล่ะนะฮะถ้าเราสามารถที่จะดึงนักท่องเที่ยวชาวอินเดียที่ณปัจจุบันเศรษฐกิจของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคึกคักถ้าสามารถดึงกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นมาสู่ประเทศไทยได้เชื่อว่าครับจะกลับมาเป็นรายได้ ให้กับผู้ประกอบการในภาคการท่องเที่ยวไม่น้อยเลยทีเดียว วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องนี้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสรวงศ์เทียนทองกันครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ คือเมื่อก่อนโอเคเราอาจจะพึ่งพาตลาดจีนเป็นหลักตลาดรัสเซีย หรือว่าพื้นที่ทางภาคใต้อย่างมาเลเซีย
ครับ
ปัจจุบันในส่วนของกระทรวงเองเรามองหากลุ่มตลาดนักท่องเที่ยวใหม่ๆ target ใหม่ๆยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไปจริงๆนะครับนักท่องเที่ยวที่มาทำงานด้วย
ครับ ครับ
นะครับ digital nomad หรือแม้กระทั่งไมซ์ที่มาจัดกิจกรรมมาจัดอีเวนต์ต่างๆเนี่ยนักท่องเที่ยวพวกนี้ต้องให้ความสำคัญกับเขา
อืม อืม
และสำคัญที่สุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งไปมาก็คือ Traveling for All เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว แล้วผู้สูงอายุเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญเขามีเวลาครับ
ครับ อืมมีตังค์ด้วย
เขามีเงินครับ นะครับแต่บางทีการเดินทางของเขาการที่จะไปไหนมาไหนในการท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าที่ควรอันนี้เราก็ต้องมาเล็งนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ด้วยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะทำ
อืม
man-made destination ขึ้นมาเราจะสังเกตเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยนอกเหนือจากการที่เขามาดูวัดวาอารามต่างๆดูธรรมชาติต่างๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะมาก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆซึ่งบ้านเราไม่ใช่ไม่มีนะฮะ
ครับ ครับ
มีเยอะด้วยแต่ว่าพื้นที่หรือสถานที่ที่ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเวนิวสถานที่ในการจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆก็ยังไม่มีเมืองไทย
อืม อืม ครับทีนี้ในมุมของตลาดใหม่ๆในเชิงประเทศบ้างนะฮะเพราะว่าเราก็เห็นตั้งแต่ท่านนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านก่อนท่านเศรษฐาเองก็มีการบินไปเจรจาวีซ่าฟรีอะไรต่างๆนะมันเกิดออกดอกออกผลยังไงบ้างไหมฮะจากนั้น
ครับ โอ้ออกดอกแน่นอนครับก็เพิ่งไปรับนักท่องเที่ยวอินเดียคนที่2ล้านได้รับสิทธิประโยชน์ไปเยอะเลยครับคือทุกภาคส่วนช่วยกันนะครับคือสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เห็นว่ามันไม่ได้จากหน้ามือเป็นหลังมือทันทีนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างใช้เวลาแล้วมันพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเราดำเนินนโยบายมาถูกต้องตั้งแต่ได้มีการออกไปเจรจากับหลายๆประเทศในเรื่องของวีซ่าแล้วมันชัดเจนคือเศรษฐกิจของอินเดียดีแล้วเขามาใช้เงินบ้านเรามาแต่งงานคู่หนึ่งนี่ 5ล้าน10ล้านต้องมี
ครับ ครับ ครับ
นะครับในการจัดคือสิ่งต่างๆแบบนี้มันแสดงให้เห็นว่าการดำเนินนโยบายมาถูกทาง
อืม
นะครับในด้านของการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวจากปีนี้เราเอมไว้35ล้าน
ครับ
ปีหน้าก็ตั้งเป้าไว้แค่40 นะครับแล้วก็ให้ทุกๆสำนักงานททท.ในต่างประเทศเนี่ยทำการบ้านก็จะแบ่งกันครับประมาณสัก
อืม ครับ
70-30 เป็นตลาดไกลกับตลาดใกล้ประมาณนั้น
ครับแต่ พอเราเห็นภาพการท่องเที่ยวในประเทศไทยแล้วเราจะไปจับมือกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคยังไงได้บ้างล่าสุดเห็นท่านนายกรัฐมนตรีบินกลับมาจากมาเลเซียพูดถึงเรื่องของ6ประเทศแบบว่าเป็นหมุดหมายเดียวกัน
ครับ ครับคือจริงๆแล้วอันนี้ก็คือ six country one destination
ครับ
6 ประเทศ 1 จุดหมาย
ครับ
คุณจะบินลงที่ไหนก็ได้บินลงประเทศไทยบินลงมาเลบินลงลาวบินลงกัมพูชาแต่6ประเทศในเครือข่ายเนี่ยควรจะต้องเที่ยวกันได้จริงๆแล้วมาเลกับเราเนี่ยมีในเรื่องของโครงการ Self Drive อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราไปเขาเขาไปเรา แล้วปีนี้เป็นประวัติการอีกนะครับนักท่องเที่ยวมาเลก็แตะ 5 ล้านคนแล้ว
อืม
นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเนี่ยมันเป็นภาพที่ทำให้เราเห็นได้ว่าบ้านเรามีศักยภาพอีกเยอะ แล้วก็ถ้าเราทำโครงการนี้สำเร็จเนี่ยนะครับผมว่าการเป็นอาเซียนมันจะต้องเข้มแข็งในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวแน่นอนครับ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยรองรับได้ทุกระดับของนักท่องเที่ยวจริงๆนะครับแล้วก็สิ่งที่เขามาเนี่ยเขาไม่ได้มาดูแต่ความศิวิไลซ์อย่างเดียวเขามาดูความเป็นธรรมชาติความสงบซึ่งเขาต้องการที่จะมาพักผ่อนจริงๆครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าด้วยความพยายามของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมทั้งความพยายามขับเคลื่อนการเจรจารูปแบบการท่องเที่ยวใหม่ๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวีซ่าฟรีวีซ่า on arrival ต่างๆนะครับก็ทำให้บรรดานักท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นตลาดอินเดียนะครับตลาดมาเลเซียนะครับรวมทั้งการร่วมมือจับมือกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างมาเลเซียนะฮะที่จะทำในเรื่องของ six country one destination 6 ประเทศใน 1 จุดหมายปลายทางที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นระยะไกลและระยะใกล้ให้เข้ามาเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสรวงเทียนทองครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
นายประสิทธิ์จันทร์ประสิทธิ์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแถลงข่าวการแก้ไขปัญหาการพาดสายสื่อสารโดยไม่ได้รับอนุญาตจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคว่าได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ประกอบกิจการโดยตลอดเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างรอบคอบและรัดกุมโดย PEA มีแนวทางในการดำเนินการกับผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมที่พาดสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตหาก PEA ตรวจพบจะเรียกเก็บค่าสินไหมทดแทนจากผู้ประกอบกิจการดังกล่าวพร้อมแจ้งให้ดำเนินการขออนุญาตให้ถูกต้องหรือกรณีที่ PEA ไม่สามารถอนุญาตให้พาดสายได้ผู้ประกอบการต้องรื้อถอนสายสื่อสารออกหากไม่ทำตาม PEA จะรวบรวมเอกสารหลักฐานเพื่อดำเนินกระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปปัจจุบัน PEA รอการชำระเงินตามคำพิพากษาเป็นเงิน 64 ล้านบาทและอยู่ระหว่างดำเนินการทางกฎหมายเป็นเงิน 13,552 ล้านบาทซึ่งจะนำไปสู่การฟ้องคดีซึ่งดำเนินการบนพื้นฐานของความถูกต้องโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้และยึดหลักกฎหมายเพื่อความถูกต้องต่อไป
เรื่องของการจัดระเบียบสายสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องหลักที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญ ณ ปัจจุบันจากการตรวจสอบคร่าวๆนะครับว่าสายสื่อสารที่ละเมิดที่ยังไม่ขออนุญาตถูกต้องเนี่ยเราคาดว่าประมาณ 30-40% ของสายสื่อสารทั้งหมดที่อยู่บนเสาของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปัจจุบันที่ค้างก็คือค่าสินไหมทดแทน จากการพาดสายสื่อสารแล้วมันยังไม่ได้รับอนุญาต รวมทั้งสายสื่อสารที่ยังมีอยู่และยังไม่ได้เอาออกเนี่ยเราก็จะไปรื้อต่อ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับประชาชนนะครับ
ถ้าเรายังไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเราจึงเริ่มแล้วตอนนี้ โดยการมีส่วนร่วม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อโลกที่น่าอยู่ของทุกคน พลังงานอัจฉริยะเพื่อสังคมไร้คาร์บอน PEA
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine Onair ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศนะคะการศึกษาดูงานของนักศึกษาปริญญาเอกหลักสูตรเจ้าสัว 12 ได้เดินทางศึกษาดูงานธุรกิจจิวเวลรี่ของแบรนด์ดังระดับโลก Beauty Gem ไปติดตามชมกันค่ะ ที่ผ่านมาเร็วๆนี้ นักศึกษาปริญญาเอกหลักสูตรเจ้าสัว 12 ได้เดินทางศึกษาดูงานธุรกิจจิวเวลรี่ของแบรนด์ดังระดับโลก Beauty Gem และได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากคุณหนึ่ง สุริยนต์ศรีอรไทยกุล ผู้บริหารแบรนด์ Beauty Gems การศึกษาดูงานครั้งนี้จัดขึ้นที่เซ็นทรัลชิดลม สร้างบรรยากาศและสร้างความแปลกใหม่ในการศึกษาดูงานของหลักสูตรเจ้าสัว 12 เป็นอย่างมาก
Beauty Gem ปีนี้ก็ครบรอบ 60 ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิตนะครับ ที่ได้ผลักดันแบรนด์ของคนไทยแบรนด์นี้มาจนครบ 60 ปี แล้วก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกว่าเป็นแบรนด์อัญมณี ซึ่งรักษามาตรฐานระดับเดียวกับ High Jewelry ทั้งหลายนะครับ แล้วก็เป็นที่มาของแรงบันดาลใจนะครับให้กับอุตสาหกรรมอัญมณีไทยทั้งระบบก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ตัวผมเองก็ถือว่ามีโอกาสได้เข้ามานั่งบริหารในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการก็พยายามผลักดันให้บริษัทก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง แล้วก็ที่สำคัญเป็นกำลังสำคัญของอุตสาหกรรมอัญมณี ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมอันดับ 3 ที่นำรายได้ให้กับประเทศไทยมาเสมอมาครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับหรือว่าท่านคณบดีนะครับที่ท่านให้โอกาสให้ผมเป็น host ในการทัศนศึกษาครั้งนี้กับนักศึกษาปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิตรัฐประศาสนศาสตร์รุ่นเจ้าสัว 12 ก็ถือว่าเป็นการศึกษาที่แยบยลแล้วก็เข้าถึงเรียนรู้และนำไปปฏิบัติใช้ได้จริง สามารถนำมาประสานธุรกิจต่างๆ องค์ความรู้ต่างๆ ให้เกิดเป็นผลลัพธ์ แล้วก็เป็นผลที่ดีต่อประเทศชาตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้น ก็เป็นการกระชับมิตรให้เพื่อนในรุ่น ให้การศึกษาให้รู้สึกสัมพันธ์กันในไมตรีที่ดีต่อกัน และมีความรักในชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เป็นที่ตั้งนะครับ เกิดเป็นผลรวมอันเป็นผลประโยชน์สูงสุดให้กับทั้งธุรกิจเอง ทั้งประเทศเอง แล้วก็ทั้งตัวกระผมและตัวเพื่อนๆ และตัวมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเองครับ
วันนี้เป็นการมาดูงานนอกสถานที่นะคะ ซึ่งก็ถือว่า เป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรกิจกรรมหนึ่งนะคะ เนื่องจากการเรียนอยู่ในห้องเรียนเนี่ยมันก็ได้บรรยากาศในลักษณะของการเรียนอีกแบบหนึ่ง แต่การมาดูนอกสถานที่เนี่ยก็เพิ่มความรู้นะคะ จากสิ่งที่เราได้มาพบ สิ่งที่เราได้มาเห็นนะคะ วันนี้เผอิญว่าตรงกับช่วงที่ Beauty Gems มีการจัดนิทรรศการครบรอบ 60 ปีของการก่อตั้งบริษัท แล้วก็เจ้าของบริษัท Beauty Gems ก็คือคุณหนึ่งสุริยนต์เป็นหนึ่งในนักศึกษาของรุ่นนี้ก็เลยได้จัดกิจกรรมให้เพื่อนๆได้มาดูงาน ได้มาดูเกี่ยวกับเรื่องของวงการอุตสาหกรรมเครื่องประดับและอัญมณีของประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่าไทยเราเป็นศูนย์กลางของการค้านะคะ เป็นฮับของอัญมณีของโลกเลย การที่เราได้มาเห็นนอกห้องเรียนเนี่ย โดยเฉพาะในอีกธุรกิจหนึ่งและอุตสาหกรรมเครื่องประดับอัญมณี มันก็ทำให้นักศึกษาได้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้าของอุตสาหกรรมนี้ แล้วก็ยังได้เห็นถึงความน่ายินดีของคนไทยนะคะ ที่สามารถจะพัฒนาอุตสาหกรรมระดับโลกได้แล้วนะคะ รวมทั้งเรื่องของความน่าเชื่อถือของอัญมณีของไทย ก็น่าดีใจนะคะ แล้วก็ต้องภูมิใจแทนคนไทยทั้งประเทศนะคะ ที่มีฝีมือในเรื่องการทำเครื่องประดับอัญมณีเนี่ยสวยมากนะคะ สวยระดับติดหนึ่งในโลก ซึ่งอาจารย์ก็คิดว่าตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีกับประเทศหลายอย่าง อันที่หนึ่งทำให้อุตสาหกรรมอัญมณีเนี่ยนำมาซึ่งรายได้เข้าประเทศ แล้วก็สองยังส่งเสริมเรื่องของฝีมือของคนไทยในอุตสาหกรรมเนี่ยได้มีการทำงานมีภาวะการจ้างงานที่เต็มที่3เนี่ยเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวด้วยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของประเทศไทย แล้วก็นักศึกษาเองที่เป็นนักศึกษาของหลักสูตรรปด.หรือรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตของคณะรัฐศาสตร์มหาลัยกรุงเทพธนบุรีก็มีอาชีพที่หลากหลายนะคะ ทั้งเป็นนักธุรกิจหลายแขนงเนี่ยได้เข้ามาเห็นก็ได้เกิดการรับรู้นะคะ แล้วก็อาจจะไปต่อยอดในธุรกิจในการงานของเขาเพิ่มมากขึ้นได้ค่ะ ขอถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์นะคะ ไปยังท่านที่สนใจอยากจะเข้ามาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม การศึกษาในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะคะ โดยเฉพาะเปิดโอกาสให้กับผู้ที่อยากจะเติมเต็มความรู้ให้กับท่านที่เป็นนักธุรกิจนักบริหารนะคะ หรือว่าผู้ที่ทำงานอยู่ในบริษัทห้างร้านเนี่ยมาเพิ่มเสริมได้ หลักสูตรปริญญาเอกรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตของคณะรัฐศาสตร์กำลังเปิดรับรุ่นต่อไปก็คือรุ่นเจ้าสัว 13 สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถเข้ามาศึกษาได้นะคะ หาข้อมูลเพิ่มเติมหรือโทรมาสอบถามที่คณะรัฐศาสตร์ก็ได้หรือที่อาจารย์เองก็ได้นะคะ ตอนนี้กำลังเปิดรับ ก็อยากจะเชิญชวนท่านที่อยากจะเข้ามาเพิ่มเติมความรู้ติดต่อมาได้ค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดงานประชุมวิชาการและนวัตกรรมประจำปี 2567 PEA Con and Innovation 2024 ภายใต้แนวคิด Energy Transition to Sustainable Future การเปลี่ยนผ่านพลังงานสู่อนาคตที่ยั่งยืน โดยมีนายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานเปิดงานณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การนำเสนอผลงานวิชาการ บูธนิทรรศการการแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรม นอกจากนี้ยังมีการเสวนาและการบรรยายจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน ซึ่งการจัดงานครั้งนี้เพื่อส่งเสริมการศึกษา งานวิจัย สร้างนวัตกรรมและพัฒนางานที่เกี่ยวข้องกับ Digital and Green Grid ขับเคลื่อนไปสู่องค์กรด้านพลังงาน เผยแพร่แบ่งปันองค์ความรู้ เสริมสร้างศักยภาพของบุคลากร ให้มีความพร้อมรองรับการเติบโตของธุรกิจใหม่ และธุรกิจเกี่ยวเนื่องในอนาคตต่อไป
จริงๆมีจัดงานนี้ทุกปีทุกปีนะจะเห็นวิวัฒนาการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยนวัตกรรมที่พนักงานเนี่ยได้คิดค้นขึ้นเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยเป็นโอกาสเป็น product ที่สามารถใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่รวมพลังของเพื่อนพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นเวทีก็มาแสดงออกมาแสดงความรู้ความสามารถที่เขาได้คิดค้นขึ้นมา เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสังคมและประเทศชาติครับ
ผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะประเทศไทยของเราอากาศนะคะสดใสและก็น่าท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะอย่าลืมนะคะไปท่องเที่ยวในเมืองไทยแล้วก็ไปกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอุดหนุนสินค้า OTOP ใช้สินค้าไทยนะคะเพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยค่ะฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะวันนี้ Triple M Magazine Onair เวลาหมดลงแล้วดิฉันกิติภาเลลาอินทรผลต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนโชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ